ตัวละครไคโดวิ่งกลับมาแล้วนั่นเองนะ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยบอกไปแล้วสำหรับคลิปผมเพิ่งลงเลยแหละสำหรับไคโดว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดีที่สุดควรมีติด ไอ ดี มาตั้งแต่ต้น เพราะไม่อย่างนั้นผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากได้ อันนี้ถ้ายอมรับกันตามตรงก่อนนะ หลายคนอยากได้เรียกว่าทุก ไอ ดี แทบจะต้องการเลยดีกว่า ไม่ใช่แค่วิ่งนะไคโดโล่ด้วย ผมเลยมองว่าสองตัวนี้มันควรมีติดมาตั้งแต่ต้น เพราะถ้าหากไม่มีสุดท้ายก็ต้องไปสุ่มกันอยู่ดีครับ แล้วเดี๋ยวทีนี้เพชรมันจะไม่พอเอาล่ะทีนี้ปัญหาคือแล้วถ้าไม่มีอ่ะจะให้ทำยังไงทำแบบไหน ผมก็จะบอกตรงนี้ครับว่าตัวมันควรมีติดไอดีถ้าคุยแบบไม่ได้โกหกกันนะนะตัวมันควรที่จะมียังไงก็ควรมีถามว่าเอาแล้วถ้าสุ่มเนี่ยมันจะทันตัวสุดท้ายไหมผมก็จะบอกว่า ตอนนี้มันอยู่แค่ว่าคุณมี สองพัน เพชรหรือไม่หากมีคุณก็จะสามารถเอ่อได้ตัวนี้ไปเลยแล้วคุณไปลุ้นอีกทีตัวที่หกเลยก็ได้ ย้ำนะลุ้นตัวหกเลยก็ได้ครับได้มันยังทันอยู่จากเวลามันมันยังทันแต่แม่งปิ่มปิ่มแล้วนะทันอยู่แต่ปิ่มหรือไม่ก็อาจจะโดนบัตรแดงสักใบหนึ่งตัวหกนะตอนนี้ก็สุ่มไปเลยแล้วถ้าใครมีเพชรที่ไม่ถึง สองพัน ล่ะทำใจเถอะงั้นคุณต้องเลือกละว่าคุณจะเอาไคโดหรือคุณจะรอตัวใหม่อันนี้คือคุณต้องเลือกแล้วนะใครที่เพชรไม่ถึง หนึ่งพัน นะเลือกนะครับเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเอาสองอย่างไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสายฟรีซะส่วนใหญ่ยกเว้นแต่ว่าคุณจะเติมบัตรแดงสักสองใบสามใบถ้าเผื่อได้ก็โอเคแล้วบัตรแดงใบหนึ่งราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะมาดูให้แล้วกันนะเนี่ยใบหนึ่งมันอยู่ที่ประมาณห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบถ้าถามผมจริงๆคุณเติมเอาไคโดคุ้มกว่าตัวละครใหม่ครับเพราะเนื่องจากว่าตัวมันยังไม่แพงถ้านับว่าเติมบัตรแดงนะ มันแพงน้อยกว่าประมาณสักเท่าตัวอ่าประมาณเท่าเท่าตัวได้ดังนั้นถ้าใครจะสุ่ม แล้วว่าเอ้ยแม่งเสียเงินแน่แล้วเอาถ้าเสียเงินแน่ๆเอาไคโดวิ่งและที่เหลือคุณเอาเพชรเนี่ยไปสุ่มตัวที่หกแทนคุณมีทางเลือกเพียงเท่านี้นะที่เหลือลองคำนวณแล้วเลือกกันเอาเองนะแต่ถ้าเอาจริงๆไคโดเผื่อไปเลยก็ได้ครับบัตรแดงสองใบสามใบ พันห้าคุณได้แน่ๆกับเพชรที่เหลือมากพอนะคุณได้แน่ๆตรงเนี้ยอ่ามีสักมีสักพันหนึ่งบัตรแดงสามใบที่เหลือเนี่ยเพชรเก็บดองไปตัวสุดท้ายเลยยังได้อยู่โอเคในส่วนของการสุ่มผมอธิบายไปแล้วนะและจริงๆอ่ะมันควรมีติดทุกไอดีแหละ ต่อมาครับผมก็จะคุยในส่วนของว่าที่มันเป็นไฮไลท์ในรอบนี้คือเหรียญ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เว้ยแล้วตัวเกมจะแจกให้เราอ่ะไอเนี้ยแค่สี่อันเท่านั้นเองสี่อันจากไหนบ้างก็คือหนึ่งจากกิจกรรมที่คุณจะต้องเอาไปเล่นอีเวนต์ชนะยี่สิบรอบมั้งเนี่ยประมาณเนี้ยเก็บให้ครบมันจะได้อยู่แค่สองอันเท่านั้นเองที่ผมนับนะอันต่อมาครับก็คือที่เกมมันจะแจกครับในการที่เราล็อกอินวันที่เจ็ดวันอ่ะครบเจ็ดวันก็อันนี้หนึ่งอันนี้อีกหนึ่งก็จะได้สองอีเวนต์เมื่อกี้อีกสองเท่ากับสี่ดังนั้นเรามีเท่ากับสี่เองนะ ดังนั้นเอ่อไม่สิไม่ไม่ใช่อย่างนั้นเอ่อหากเราอยากได้ออฟ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นการคำนวณคือไคโดเนี่ย สองพัน การันตีคุณถึงจะได้แต่ว่าอันเนี้ย เจ็ดร้อยห้าสิบ ต่อเหรียญ เท่ากับว่าหากคุณอยากได้ครบเลยเนี่ยเตรียมไว้เลยเพชรสักแบบ สองพันสองร้อย อ่ะประมาณเนี้ย สองพันสามร้อย อ่ะเฉลี่ยเลยคุณได้เลยสามเหรียญคุณสามารถทำ op เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับแต่ผมอยากบอกก่อนว่าอ่าผมจะไล่เรียงลำดับความสำคัญของการเล่นเกมนี้แล้วกันนะ อันนี้เรียกว่าเรียงลำดับความสำคัญนะหนึ่งคือตัวละครที่เล่นได้อันนี้คือสำคัญที่สุดแล้วหากคุณมีกราฟมีคุซันมีไอโบตอนนี้คุณเล่นได้ ดักหลักๆเนี่ยสำคัญที่สุดคือตัวละครครับอันนี้คือเบอร์หนึ่งเลยแม้ว่า sup ของคุณจะแค่หนึ่งร้อยสี่สิบแต่หากสมมติว่าคุณเล่นกราฟ sup หนึ่งร้อยสี่สิบนะคุณไปเจอแชงค์อ่ะ sup หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแชงค์ก็สู้ไม่ได้เท่ากับว่าตัวละครสำคัญที่สุดครับณ meta นั้นๆด้วยนะโอเคนะอันนี้คือสำคัญสุดแล้วอันดับต่อมาครับก็คือในส่วนของ sup ครับหลังจากเรามีตัวแล้วเราก็ต้องมี sup ที่เล่นให้ได้ส่วน sup ที่เล่นได้ควรขั้นต่ำหนึ่งร้อยหกสิบทุกสีนี่คือขั้นต่ำที่ควรจะเป็นนะหากเป็นแบบนี้คุณเล่นได้สบายเลยเพราะว่าคุณแค่ทำ sup รอระหว่างที่ตัวละครสีสีนั้นเนี่ยมันจะมาคุณก็เล่นได้ละเคลียร์นะสองอย่างนะอันดับสุดท้ายครับก็คือเหรียญนั่นแหละ ดังนั้นหมายความว่าไอเหรียญเนี่ยมันสำคัญน้อยที่สุดเลยถ้าถามผมนะอ้าวแล้วเหรียญมันจะมีผลขั้นไหนล่ะผมก็จะบอกว่าในกรณีที่สมมุติว่าคุณเป็นตัวละครตัวเดียวกันเช่นเราแชงอีกคนแชง แล้วมันจะวัดที่เหรียญละอ่ะใช่ sup นะมีส่วน sup มีส่วนแต่สุดท้ายคือเหรียญครับโอเคป่ะในกรณีที่เป็นตัวตัวเดียวกันยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าผมเล่นแชงผมใส่เซตนี้กับอีกคนหนึ่ง เล่นแชงเหมือนกันนะ ใส่เซตนี้ถามว่าใครได้เปรียบกว่า ถามผมนะผมตอบเอาเซตนี้สิเอ้าทำไมอ่ะ ก็ skill หนึ่งเนี่ยมันเอาไว้ตัดเลือดแชงซึ่งแชงกับแชงเนี่ยมันไม่สามารถใช้ skill หนึ่งและฆ่าตายหาได้ยกเว้น skill ที่สองแม่บังคับตายผมเลยบอกว่าถ้าใครเล่นแชงกับแชงในกรณีนะแชงกับแชงเท่านั้นแค่ในแชงกับแชงนะแต่ไม่ได้หมายความว่าอ้าวแล้วถ้าเป็นแชงกับตัวอื่นล่ะที่ไม่ใช่กราฟที่ไม่ใช่กราฟนะเพราะกราฟนี่ตายหาแน่นอนถ้าเป็นตัวอื่นที่ไม่ไม่ใช่กราฟผมก็จะบอกว่าเซตนี้อาจจะดีกว่าก็ได้แต่ที่เหลือมันอยู่ที่ตัวตัวนั้นว่าเราเจอกับอะไรเช่นถ้าคุซันเฮ้ยสองรอหนึ่งคิดดีกว่าแต่ถ้าไม่ใช่คุซันล่ะจะเป็นไอโบหรือจะเป็นอาคาอินุหรือจะเป็นตัวไหนก็ตามลอรุจิอะไรเงี้ยคุณใส่เซตนี้อาจจะดีกว่าเพราะว่า skill นี้แม่งฆ่าทีเดียวตายหาเลย skill สองมันจะเอาไว้ใช้ในตัวละครที่แบบมันไม่ยอมตายอ่ะมันเลยต้องบังคับตายเท่านั้นอ่ะอ่าดังนั้นตัวละครแถบนั้นเนี่ยเจอ skill สองแชงดีที่สุดดังนั้นเท่ากับว่าเอ้าอย่างนี้เหรียญก็แบ่งเป็นสองเซตดิก็ใช่ไงใช่เลยยกเว้นแต่ว่ามันจะมีอีกเหรียญหนึ่งก็คือเป็นเหรียญลูฟี่แบบเนี้ยก็ไม่ต้องเลือกได้หมด skill หนึ่ง skill สองคือได้หมดอย่างเงี้ยก็ตอบโจทย์เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเลยอยากให้เข้าใจว่าไอ้ส่วนของเหรียญออฟเหรียญเนี่ยแม้ว่าเราเลือกเหรียญได้แล้วก็จริงแต่ถ้าเราไปเจอกับตัวละครที่แพ้หรือว่าเจอกับตัวละครที่แบบ แม่งต้องใช้ท่าสองค่าเอ้ยไอตัวนี้แม่งใช้ท่าหนึ่งค่าเท่ากับว่าไอเหรียญเนี่ยมันไม่มี fix ตายตัวเลยครับอันนี้คือตอบแทนไม่ได้เลยฮะแต่ถ้าเราใส่ sup ออฟตรงเนี้ยที่ดีมากพอใช่คุณก็จะได้เปรียบเห็นไหมมันเรียกว่าเป็นการได้เปรียบแต่ชนะหรือแพ้หลักๆมันก็จะย้อนมาที่หนึ่งตัวละครคุณมีไหมสอง sup คุณหนาพอไหมเพราะถ้าหาก sup คุณหนาพอโอเคป่ะแม้ว่าเหรียญคุณจะดีให้ตายโอเคเอาใหม่ สมมติว่าถ้าเราเล่นแชงเหมือนกันยกตัวอย่างเดิมเลย แต่ว่าคนแรกเนี่ย sup อะแม่งล่อตรงเนี้ยไปร้อยเจ็ดสิบแปด ร้อยแปดสิบอ่าอันนี้คือคนแรกนะตรงเนี้ย sup ร้อยแปดสิบกับอีกคนนึง sup ร้อยหกสิบถามว่าใครได้เปรียบโอ้โหชัดเจนอยู่แล้วอ่ะแต่ถ้าคนใส่ sup ร้อยหกสิบอะแต่ใส่เหรียญสุดกว่า sup ร้อยแปดสิบใครได้เปรียบกว่าก็ sup ร้อยแปดสิบอยู่ดี ชัดเจนยังผมเลยย้ำตรงนี้ว่าที่สำคัญที่สุดคือตัวก่อนลองมาคือ sup และอันดับสุดท้ายคือเหรียญแต่ถ้าสุดทั้งสามอย่างมันดีอยู่แล้วครับประเด็นต่อมาเลยก็คือว่าคุณเติมหรือฟรีถ้าสายฟรีผมก็จะบอกว่าตรงนี้คุณข้ามไปเถอะเพราะว่าถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยมันใช้อยู่สี่ร้อย ห้าสิบเพชรถ้าจำไม่ผิดห้าร้อยเพชรเอาว่าไม่เกินคุณก็จะได้ออฟตรงนี้หนึ่งอันละแต่ตอนนี้แม่งไม่ใช่ตอนนี้แม่งไม่ใช่เลยเจ็ดร้อยห้าสิบคือมึงเวอร์ถ้าถามผมนะเวอร์ถ้าเจ็ดร้อยห้าสิบแต่มึงโจมตี ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอเคเฮ้ยอย่างเงี้ยโอเคเฮ้ยเอาวะกัดฟันสู้กูก็เอาเพราะว่ามันคุ้มเห็นปะแต่ว่ามึงเป็นเลือดไงประเด็นน่ะเป็นเกาะยังไม่คุ้มเลยเอาถ้าถามผมอ่ะเป็นเกาะคือแบบเหรียญละสี่ร้อยเพชรอ่ะโอเครับได้แต่เลือดเนี่ยมันควรแค่แบบสามร้อยพอเพราะว่าเอาความสำคัญน่ะจากตัวเกมที่ผมเล่นมานะตอนนี้เลือดสำคัญน้อยสุดถ้าถามผมนะ ตีก่อนเกาะก่อนอันดับสุดท้ายคือเลือดเพราะว่าเลือดอ่ะส่วนใหญ่มัน คือคือมันสำคัญพอๆกับเกาะแหละแต่ผมให้ความสำคัญสุดท้ายอยู่ดีอ่ะเออคือมันก็ให้ความสำคัญได้แต่ประเด็นคือมันโอ้โหเจ็ดร้อยห้าสิบคือมันก็ มันแรงเกินไปอ่ะมันแรงเกินจนที่แบบสายฟรีมึงแตะไม่ได้อ่ะมันแตะยากมากอ่ะสมมติว่าถ้าผมจะเอาตอนนี้สุ่มแม่งเลยไคโดแต่ผมก็ได้แค่เลือดไง หรือยังไม่รวมกับว่าเหรียญในอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนเซตเหรียญนะเท่ากับว่าถ้าคุณเสียไป สองพัน กว่าเพชรแล้วเนี่ยใส่เหรียญเซตผิดอ้าวชิบหาย เอาใหม่เหรอครับ นั่นคือคำตอบครับผมเลยอยากให้เข้าใจว่านะตอนนี้คือไคโดอ่ะหนึ่งมันควรมีติดไอดีแหละกับสองไอเหรียญยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์มันดีแหละแต่ว่าทีเนี้ยแม่งแพงเวอร์ ดังนั้นมันก็เลยจะกลับมาที่ว่าหากใครจะเอาส่วนใหญ่จะต้องเป็นสายเติมเท่านั้นมันคุ้มที่สุดส่วนสายฟรีอย่างเราอ่ะปล่อยวางครับที่เหลือรอแล้วก็อันดับต่อมาสุดท้ายละ แจ้งไว้ก่อนกลัวลืมตู้เนี้ยมันอยู่เพียงแค่สิบวันเท่านั้นนะ มาสั้นๆเลยอะสั้นมากๆเลยอะคือแบบ โอ้โหโคตรสั้นอ่ะมันออกพร้อมซันจิอ่ะอาถ้าให้พูดอ่ะหมายความว่าตัวละครใหม่ที่มันกำลังจะมาอาจจะมาหลังจากนี้นะครับโอเคนะเนี่ยพอฟฟี่นะไปหมดเลยแล้วมันน่าจะเริ่มไปเกาะใหม่แล้วครับซึ่งตอนนี้มันอยู่ในเอ่อ Devil Black Fight อยู่เลยเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนแล้วนะตอนนี้กำลังที่จะเปลี่ยนไปอีกหมวดแล้วนะแล้วก็ตัวละคร Legend กำลังที่จะเข้ามาใหม่ด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนโหมดแล้วนะและเดี๋ยวเราน่าจะได้ไปลุ้นกันนะครับในส่วนของ อี เอ็กซ์ ตัวที่สี่หลังจากนี้อีกสองวันเนี่ยเดี๋ยวเกมน่าจะประกาศว่าตัวอะไรจะมาเดี๋ยวเราจะได้ลุ้นพร้อมกันแล้วนะเออเพราะว่าส่วนใหญ่เอ่อถ้า Legend เป็นทีมไหนส่วนใหญ่เฉยๆ ทีมไหนเนี่ยไอตัว อี เอ็กซ์ ส่วนใหญ่จะเป็นทีมนั้น ย้ำว่าส่วนใหญ่นะโอเคนะถือว่าบอกก่อนล่วงหน้าละกันว่าเดี๋ยว อี เอ็กซ์ ตัวใหม่มันจะมาแล้วนั่นเองนะครับโอเคเคลียร์ไปประมาณนี้แล้วกันนะหวังว่าน่าจะตัดสินใจกันได้เนาะ